ผักกาดดองยูนนาน ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษชาวจีนยูนนาน ที่มีความเชี่ยวชาญในการถนอมอาหาร โดยนำเอาผักกาดที่มีรูปร่างและขนาดไม่ได้มาตรฐาน มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่เกษตรกรในอีกทาง ซึ่งผักกาดดองยูนนานฉบับนักเรียนโรงเรียนบ้านยางนี้ ได้รับการถ่ายทอดสูตรมาจากนางเอมี่ ลุงยะ แม่ค้าผักกาดดองฝีมือดีของหมู่บ้าน ที่วันนี้ได้ให้ความอนุเคราะห์มาเป็นวิทยากรสาธิต วิธีการทำผักกาดดองยูนนานให้กับนักเรียน โดยเริ่มจากการหั่นผักกาดเป็นชิ้นๆพอดีคำ แล้วนำไปล้างกับเกลือจนสะอาด และมีลักษณะที่นิ่มลง หลังจากนั้นก็นำผักกาดที่ได้มาคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงและสมุนไพรต่างๆจนเข้ากัน แล้วนำไปหมักไว้ในภาชนะที่ปิดสนิทเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ก็จะได้ผักกาดดองยูนนานที่มีรสชาติเปรี้ยว เค็ม เผ็ด หอมกลิ่นสมุนไพรเป็นเอกลักษณ์ เหมาะแก่การนำไปเป็นเครื่องเคียงในอาหารต่างๆ หรือนำไปผัดกับหมูสับ ก็จะได้รสชาติที่เข้มข้น เป็นอีกหนึ่งเมนูข้าวหมดหม้อที่มีวัตถุดิบเพียงไม่กี่อย่าง ซึ่งผักกาดดองยูนนานนี้ถือเป็นของคู่ครัวของชาวจีนยูนนาน เพราะช่วยชูรสชาติให้กับอาหาร และสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลาย และในแต่ละท้องที่ ผักกาดดองนี้ก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกัน อันเนื่องด้วยสภาพอากาศ ดินที่ใช้ปลูกผัก และเครื่องปรุงที่ใส่ จึงทำให้ผักกาดดองยูนนานถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของท้องที่นั้นๆ และสามารถนำไปต่อยอดสร้างรายได้ สร้างอาชีพให้แก่คนในท้องที่ได้ ทางโรงเรียนบ้านยาง จึงได้นำเอาผักกาดดองยูนนานนี้มาเป็นผลิตภัณฑ์หลักภายใต้โครงการ รักถิ่นฐานผูกพันบ้านเกิด อันเป็นนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สาม นำโดยนายเรืองยศ ปันสิริ ผู้อำนวยการ ซึ่งมีเป้าประสงค์ในการพัฒนาทักษะอาชีพ และสร้างความรัก ความหวงแหนในวัฒนธรรมภูมิปัญญาของท้องถิ่นให้แก่นักเรียน